เนี่ยค่ะทุกคน เราก็ซื้อตั๋วชั้นสองทั้ง ทั้ง
เนาะ ก็ลองทานผัดไทยแม่ค้าที่พระนคร และตอนนี้รถไฟกำลังจะผ่านอุโมงค์ผาเสด็จนะคะ เป็นอุโมงค์รถไฟแบบ เรา เหมือนรถไฟลอยอยู่บน บนท้องน้ำประมาณนั้นนะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ปูจะกลับ สุรินทร์แล้วนะคะ เรามากรุงเทพประมาณ สี่ห้า วันนะคะทุกคน แล้วรอบนี้ค่ะกลับเราจะกลับรถไฟไทย ตอนนี้คือเขาบอกว่ารถไฟไทยกำลังดัง เพราะว่ามีรถญี่ปุ่นมาให้เนาะหนึ่งคันใช่ไหม เราก็จะแบบไปรถไฟไทยดูซิว่าเราจะได้นั่งรถอะไร แล้วเราจะไปชั้นสาม เราจะไปรีวิวรถรถไฟไทยว่าเป็นยังไง ไม่ได้นั่งมานานแล้วมากๆเหมือนกันนะคะทุกคน ไปกันจ้า
เพื่อนแม่ปูจะไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้ารังสิตนะคะ
มีห้องน้ำด้วย คนขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวบนรถไฟเข้ายาก ลิฟต์โดยสารก็มีนะคะทุกคน ข้างล่างจะเป็นรางรถไฟนะคะ แต่เวลาซื้อตั๋วต้องขึ้นมาซื้อชั้นสองนะคะ ชั้นสามเป็นรถไฟสีแดงเนี่ยค่ะทุกคน เราก็ซื้อตั๋วชั้นสองทั้ง ทางรถไฟไปต่างจังหวัดมุมนี้นะคะ แล้วก็รถไฟสีแดงฝั่งนี้ เราก็ซื้อตั๋ว ที่ชั้นสอง นะ แล้วก็รถไฟสีแดงเข้าเมืองก็ขึ้นชานชาลาอยู่ชั้นสาม ส่วน รถไฟไปต่างจังหวัดชานชาลาอยู่ชั้น หนึ่งนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาจะให้เปิดให้เรา สแกนตั๋วรถลงไปได้นะทุกคน นี่ ตรงนี้ที่สแกนตั๋ว ลงไปข้างล่าง ถึงเวลาลงแล้วนะคะ นี่ทุกคนลงมาชั้นหนึ่งแล้วนะ ก็จะเป็นรางรถไฟไปต่างจังหวัด ชานชาลาที่หก รถมาแล้วนะทุกคน จะได้กลับบ้านแล้ว เย้ดีใจจ้ะ
ตอนนี้แม่ปูอยู่ที่สถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยานะคะ ทุกสถานีก็จะมีแม่ค้าขึ้นมาขายอาหารนะคะทุกคน แล้วเช้านี้แม่ปูก็เห็นผัดไทยน่าทานมากเลย แม่ปูก็เลยซื้อผัดไทยรองท้องก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าบนรถเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาขายอีกเนาะ ก็ลองทานผัดไทยแม่ค้าที่พระนครศรีอยุธยาดูนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง ทุกคนมาชิมกัน ชิมไปพร้อมๆกันเนาะ ก็หน้าตาก็น่าทานอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะหน้าตาของเขาเนาะหน้าหนาวกับหน้าแล้งแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยใส่แมสนะ เพราะฝุ่นค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ข้างๆแม่ปุ๊ คนเมาค่ะทุกคน เมาแบบหมดสติอ่ะ แล้วกลิ่นแบบสุดยอดเลยอ่ะ และตอนนี้รถไฟกำลังจะผ่านอุโมงค์ผาเสด็จนะคะ เป็นอุโมงค์รถไฟแบบอุโมงค์คู่ข้างเดี่ยวนะคะ ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอมวกเหล็กกับอำเภอแก่งคอย มีความยาวทั้งหมดถึง ห้าจุดสอง กิโลเมตรค่ะ ระหว่างทางนะคะก็จะมีการสร้างทางรถไฟรางคู่ตลอดเส้นทางเลยนะคะทุกคน อันนี้แม่ปูก็ถ่ายบรรยากาศ ระหว่างทางที่นั่งรถไฟนะคะมาฝากทุกคนเนาะบรรยากาศหน้าร้อน หน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้นะคะก็ ก็มองไปตรงไหนก็มีทั้ง เขียวหน่อยๆที่มีการรดน้ำต้นไม้เนาะกับ กับตรงไหนที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วก็จะดูแห้งแล้งนิดนึงนะคะ
ไส้กรอกฮอทดอกลูกชิ้นนะคะ ไส้กรอกหมูนะคะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เขื่อนลำตะคองแล้วนะคะ ระหว่างทางเราจะเห็นตอม่อตลอดเส้นทางเนาะ แม่ปูก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตอม่อของอะไร เป็นรถไฟรางคู่หรือรถไฟความเร็วสูงนะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จขึ้นมาน่าจะสวยเนาะในหน้าแบบ หน้าน้ำหลากอย่างเงี้ยน่าจะแบบเหมือนรถไฟลอยอยู่บน บนท้องน้ำประมาณนั้นนะทุกคน
และแล้วเราก็ถึงสุรินทร์แล้วนะคะบ่ายสามโมง ตรงไหมลืมดูนาฬิกาแต่ก็บ่ายสามโมงนะทุกคน ตามเวลาเลย คนเยอะมากเลยนะทุกคน โอ้บ่ายสามโมงสิบนาที